อ่า
Come here to the Philippines.
เขาชวนไปฟิลิปปินส์อ่ะ
น้ำแข็งมาจากขั้วโลกเหนือครับเราออเดอร์มาชาวเอามาติดตัวกับชาวยุโรปขึ้นเครื่องมาอาหารเช้าของเราเนาะ
นี่ นี่ ฝนจะตกแล้ว โอ้
ก็มีเชฟจากฝรั่งเศสเนาะก็ทำสปาเกตตี้ให้เรากินเส้นนี่ก็อย่างดีสั่งมาจากยุโรปกระทะก็สั่งมาจากอิตาลีก็นี่ก็เอามาจากเยอรมันฐานนี่คนฟิลิปปินส์ แคซิหนุ่มฝรั่งเศสคือเราคัดคนเอาแค่ผู้ดี
นี่
high class เลยทีเดียว
นี่ไม่คนละดีเจ
อันนี้ดีเจ
เฮ้ย เฮ้ย
แสดงการ์ดจะเป็นเจ้าภาพเนาะก็จะ
หลุดหมดละ
ในการ
กลิ่นไม่แย่
Good. เดี๋ยวจะย้อนกลับไปให้ตอนพี่ที่ทำให้ดู Yo chef, how's it going, man?
ปรุงอาหารให้คุณการ์ดเนาะ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ
พี่คือหนูอยากรู้แบบพี่เขาอยู่กันจริงๆใช่ไหม
เอาแบบจริงๆเหรอพี่
แบบจริงๆอ่ะ
ก็จริงนะ
เตะบอลก็มาสารพระภูมิเกือบหล่น
ตุ้ง
แขกคนใหม่
ฮัลโหล
Hello.
กลุ่มอังกฤษนะครับ ก็เพิ่ง มาเลย
You come from England?
นิ้วนิ้ว
England. Oh yeah.
Thank you
Bye bye.
ตื่นมาเจอแต่ฝรั่ง
ก็ยินดีนะที่มาพักที่นี่เนาะ
ยี่สิบบาทค่ะทุกคนคุ้มมากค่ะ
โอเค ราคาผันผวนตามอารมณ์เจ้าของบ้าน ตอนนี้กำลัง renovate อยู่ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จเดี๋ยวจะเชิญมา
เดี๋ยวหนูเอาทีมงานมายี่สิบคน
มาเลย
ก็ลืมกระเป๋าเดินทาง
เอาไปเอา